ไปให้ของขวัญคนแก่กันค่ะ ของขวัญ หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวแม่ นี่แม่ยาด้วยค่ะ
โอ
เอาไว้พ้รแม่แม่
คำคุณอ่ะ เอาให้ร่ำให้รวย ให้คนติดตามเป็นล้านสองล้าน แล้วให้คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้เบียร์นี่ขึ้นยงยงร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูกเด้อ คิดหยังก็ให้ได้อันนั้น เดินทางไปทางไหนก็ให้ไปรอดปลอดภัย ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อลูกเด้อ โชค
สาม
อ่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคุณแม
ใหญ่ เอ่้ยให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงคนฮักคนแพง ให้ปังปังลำลำรวยๆดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาเออ ให้ร่ำรวย
อืม
ไปหน้าเฮ็ดหยังก็อย่าติดอย่าขาด
เงินบ่ขาดมือ
ขอแต่รวยๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง
เงินบ่ขาดมือ งานบ่ขาดมือ
นี่
<laughs> อันนี้ เอาไว้พรให้เบียร์นะ
อ้าวมีความสุขความเจริญนะร่ำรวย
อืมสุขภาพแข็งแรง
นะเออสุขภาพแข็งแรงหาเงินหาทองมันได้
<laughs>
แต่ว่าไอ้พ่อเฒ่าว่าไอ้บ่ต้องคิดไรครับบ่คิดไรก็บ่เป็นหยังว่า
อันนี้ให้ปูเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ให้ปู ให้ปูเก็บไว้ใส่ พ่อ เก็บไว้ใส่เด้อพ่อเด้
โอ้มีความสุขความเจริญเด้อมั่งมันควรยืน
อ
คิดจังไดก็มันได้จังซั่นเออ ขอก็ให้มันร่ำรวยๆดังๆไปเรื่อยๆเออ
จ้าสาธุ
นะ
อันแบรนด์ลังนกดันกินได้เด้อซื้อให้แม่ก็คือซื้อให้พ่อบ่แม่นว่า
กินอยู่กินอยู่กินอยู่
อันซื้อไปล่ะย่านว่าซื้อแต่ให้แม่บ่แม่นเด้ พ่อก็กินได้คือกันซื้อให้แม่พ่อก็กินได้คือกันซื้อให้ทั้งสองคน
กินคู่มื้ออยู่
สุขนะครับสุขร่างกายแข็งแรง
ปีใหม่ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อหาเงินมาเด้อหน่อยเอ้ยให้ร่ำให้รวย กว่านี้เด้อวันนี้เอ้าสาธุสาธุอยู่ดีมีแห้ง
บดิมบ่ปลาเนี่ย
ก้มได้อย่างนี้เด้อ
บดิมบ่ปลา
ขอจับก้มด้วยเสียคือกัน
<laughs> ค่ะ
ให้ร่ำให้รวยคือกัน
อันนี้สิให้ ลุงอ้ายพ่อครับ เพิ่นก็มีซ้ำนี่ล่ะอ้ายพ่อน้องพ่อ ขอให้ลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อลุงเด้อเอาไปไว้ใช้เพิ่นละ
อ่า คือกันไหลร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเจริญเจริญ
สุดยอดเถอะคนน่ะ เอา ครับตาสวดสู่ตายเอา
แล้วก็ไม่ไปทำทำไมอ่ะ
บาด
เนี่ย
คนน่ะก่อนหมู่บานนี้กินกินข้าวแล้ว อืม พ่อเฒ่าเฮ็ดแปะซ่าให้กินพี่น้อง นี่มาเบิ่งกันครับผม
มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า ข้าเจ้าบ่มากินอัน อันนี้เนาะแต่ว่าเออแต่ว่าเบียร์มาก
มันกรอบเจ้
แมน
โอ้ยปลาไม่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องตัวนั้นเนื้อปลา กระเทียมเจียว
เทียมเจี
ผู้ได้
ยว
ผู้ได้ขวดนี่แม่หรือพ่อ พ่อบ่ครับ
บักพริก
พริกเนี่ยกินคือพ่อ แต่ว่าคันคันแม่เฮ็ดนี่เปลือกบ่มีแม่เฮ็ดนี่ มีแต่เนื้อกระเทียมโอ้เดือพี่น้อง
มาจากพี่น้องจ้าแซ่บๆอืม
บาด ควรละดีพี่ละงามพี่น้อง
โอ้หลายคนยังแซ่บเนาะ
กิน แปะสาเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นน่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ผักเต็มเลย
เอา ไอ้ลอยไปใส่ปู่
อิ่มแล้วกินเนาะ
ไม่ได้กินข้าว
จะเป็นกระดูกบ่อยู่เนี่ย
อืมกินแต่เสีย
แล้วต่อยแล้วอยู่อยู่บ่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไม่มีบ้านบ่
เอาเด้อ
เอาพักมามันกันนะ
ขาดขาดได้พ่อขาดลุงขาดลุง
นี่พักอยู่ขาด
ขาดลุงขาดลุง
อืมครับ
โอ้เฮ็ดถึกใจร้านแท้เนาะ
ครับ
สุดยอดผู้นี้บ่แล้วข้าวเหนียวผู้นี้เห็นบ่พี่น้องข้าวเหนียว
นิดเดียวแล้วเนาะ
กินข้าวเหนียวจังแล้ว นี่ผลบ่ฮอคือหมู่เด้คุยหล่น
แม่นคือหมายว่าเฮ็ดเข้มข้นมากมาเพิ่มน้ำเอา
นี่แหละพี่น้อง
เพิ่มน้ำตอนนี้เพิ่มน้ำเลยจุ
ลูกเต้าต้องการสิ่งนี้นะอบครอบครอบครัวอบอุ่นได้พี่น้องครับอืม
โอ้ย
คักว่าซั่น
แซ่บแซ่บบ่แซ่บ
อืมแซ่บ นี่ยายแหล่นี่พี่น้อง ยายแหล่ ส่วนพอดีไปเบิ่งหมอลำบ่ไปเกลียดให้กันอยู่ ผู้สาวผู้บ่าว เบิ่งในแม่ดูเบิ่งในคำนี่สุดยอดแท้คนน่ะ เอ้าบัดนี้เอ้าสู่ตาย
ทำตา
ข้ามตาสวดสู่ตายเอ้า หยอกแม่พี่น้องหยอกแม่
บางยอง
เออสุดยอดเลยพี่น้อง อ่าหญิงจ้าหญิงจ้าครับหญิงจ้า
ทำตาสวด
โอ้ยฝันมากสมัยมือละ
อืม หญิงจ้า กินเป็นแต่ว่า อืม
พ่อคือบ่มาจ้า
แซ่บบ่ลูก
ไปอาบน้ำเนี่ยอาบน้ำ
อันนี้พ่อเฒ่าครับนี่พ่อเฒ่าอืมเป็นฝีมือเป็นเชฟเองเลย เราเห็ดกะเพราไว้ไว้พี่น้องนี่ละไว้กับผมอีกเฮ็ดแซ่บพร้อม
ตัวเบรกสิ
ได้หมดทุกรูปแบบ แต่ว่าไปเปิดร้านบ่ได้ เจ๊งเพิ่นว่า เครื่องให้ลายโพดเขาเจ้าว่าแต่ผู้ใดก็ว่าเจ้าเจ๊งเด้อเจ้าอย่าไปเปิดร้านเด้อจอยเครื่องลายโพดเพิ่นว่าเบิ่งที่เราผักเหลือกินจะว่าเหลือกินแล้วว่ะ ว่านั่นน่ะพุ่นน่ะ
เราคือวันนี้
บ้านเฮาน่ะกินผักหลายอยู่แล้วบ้านเฮานั่น
ของแท้
นี่ของแท้ พี่ฝาก สุดยอด กินแล้วก็สิพากันไปฟังหมอลำเด้อพี่น้อง มีบ่ขาวนี่
อ้าวก็ไม่ต้องเล่นค่ะ เออ
นี่บางทีล่ะบางทีล่ะบางทีล่ะ
ไว้แล้วก็ไม่ไปทำ
บาดพุ่นน่ะ แต่ละคำน่ะถ้าใส่ผักเยอะกินหมดไม่หมดก็คืออร่อยนะเนาะลุงเนาะ
ปลาเนี่ย
พุ่นน่ะ
ตาเสื้อไหวก็ยังเอาไปอันผ้าหนองไปเล่นเนี่ย
ปกติเพิ่นเรียนแล้วเพิ่นเพิ่นบ่กินเนี่ยนี่เป็กอย่างเดียว แต่คันอย่างอื่นนี่ถอยอยู่ อืมมันกินง่ายนะพี่น้องปลากะ นุ่มผักกะกินง่ายพี่น้อง แซ่บบ่แม่อืมพุ่นน่ะ ยิ้มใส่กล่องแหน่ นั่นดิหน้าใสอ่องตองวันผู้สาวนี่แม่นี่
อิ่มเลย
อิ่มโอ้พี่น้องอิ่มนี่ล่ะ มึงเนื้อปลา
หัวปลาอะไรใช่ไหม
แก้ว
ก็จังว่าก็มาหาถุง
ร้านนี้ครับ
ไม่เจ้าหวยเด้อ
ปลาพี่น้อง
ถุงถุงมาใส่เด้อ
มาพี่น้องมา
กินบ่หรอก ตั้งแต่ก็เก็บแม่หมา
อันนั้น
เต็งแม่หน้าบัก ดารา
อืม
บ่หยุดบ่หย่อน
บุญนี่บอกจากแต่ลูกสาว พ่อเรา เป็นไรลุงตัวที่บนยอนแม่นบ่ เมื่อคืนนั้นผู้ใดก็กินไหนเจ้าหอนเบิด ผมมุนบ่ เบียร์
นี่ข้าวโพดไปโอ้ยตัว มาเนี่ยเนื้อหมูสุดท้ายเขาว่าสิกิน เขาเทลงเลย ง่วงหนึ่งท่านกินเบิดเอา เพื่อนก็กินเนื้อเป็นกิโล
ขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ คนนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย